สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูพัชรีพร จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นม.2 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเรียนเรื่องอาณาจักรอยุธยามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ จะเรียนเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานะคะ ค่ะสำหรับอาณาจักรอยุธยานะคะนักเรียน ก็จะมีการสถาปนาอาณาจักรนะคะ เป็นชุมชนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะก่อนหน้านั้นนะคะก็จะมีแคว้นสุพรรณภูมิหรือว่าสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ มีพัฒนาการสืบเนื่องมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนะคะแล้วก็เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณหลายแห่งเลยนะคะก็อย่างเช่นเมืองอู่ทองนะคะ แล้วก็ยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีพระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างเช่น พระปรางที่วัดมหาธาตุนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ อาณาจักรของอยุธยานะคะมีชุมชนไทยก่อนการสถาปนาอาณาจักรนะคะก็คือแคว้นละโวนะคะหรือว่าลพบุรีนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ซึ่งรับวัฒนธรรมของขอมนะคะในภายหลังมีการยอมรับนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ แล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะในประเทศไทยเราในตอนนี้ก็ยังมีนะคะศาสนาเหล่านี้นะคะเข้ามาอยู่ใน ที่พวกเรานับถือกันนะคะอย่างเช่นศาสนาพุทธเนี่ยนะคะคนไทยก็นับถือประมาณ 95% เลยนะคะ แล้วก็มีการตั้งตัวเป็นอิสระหลังจากขอมเสื่อมอำนาจหรือว่าเสื่อมอิทธิพลลงนะคะแล้วก็ต่อมานะคะมีการลดความสำคัญลงทำให้อโยธยานะคะขึ้นมามีอำนาจแทนขอมนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะซึ่งอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการร่วมมือกับแคว้นสุพรรณภูมินะคะแล้วก็แคว้นละโวนะคะซึ่งทั้งสองแคว้นเนี่ยเป็นศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองในบริเวณภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบันของเรานั่นเองนะคะ ค่ะในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในพ.ศ. 1893 นะคะซึ่งสมเด็จพระเจ้าอู่ทองค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ แล้วก็หลังจากได้ทำการพิธีบรมราชาภิเษกแล้วนะคะก็จะมีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ ค่ะ ปรากฏหลักฐานว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยตั้งขึ้นในเมืองเก่า เดิมซึ่งมีชื่อว่าอโยธยานะคะต่อมาก็เปลี่ยนเป็นกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งมีมาก่อนและเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองสุพรรณบุรีกับเมืองลพบุรีนั่นเองค่ะ ค่ะจากในรูปนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะของกรุงศรีอยุธยาซึ่งมีแม่น้ำล้อมรอบด้วยนะคะนักเรียน นะคะซึ่งปัจจัยสำคัญในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนี่ยนะคะมีปัจจัยต่างๆนะคะอย่างเช่นความสัมพันธ์ฉันเครือญาติระหว่างแคว้นสุพรรณภูมิกับแคว้นละโวนะคะ แล้วก็ยังมีทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นที่เหมาะสมนะคะนอกจากนั้นนะคะกรุงศรีอยุธยาก็ยังอยู่ใกล้ปากแม่น้ำนะคะติดทะเลมีความสะดวกในการค้าขายกับชาวต่างชาติมากเลยนะคะนักเรียน แล้วก็มีการเสื่อมอำนาจลงของอาณาจักรเขมรหรือว่าขอมนะคะจึงมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรใหม่แทนขอมนั่นเองค่ะ ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญอีกอันนึงนะคะก็คือเรื่องของแหล่งอารยธรรมเดิมนะคะ ซึ่งได้รับอารยธรรมเดิมก่อนมีการตั้งอาณาจักรนะคะมาปรับใช้เข้ากับอารยธรรมใหม่ที่อยุธยาสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะนักเรียน และยังอย่างเช่นมีสภาพภูมิประเทศ ที่เอื้ออำนวยด้วยนะคะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะตั้งอยู่บริเวณราบลุ่มในแม่น้ำนะคะมีแม่น้ำ ไหลผ่านนะคะจึงเหมาะแก่การเพาะปลูกและการค้าขายนะคะ ซึ่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเกาะซึ่งมีแม่น้ำสายต่างๆล้อมรอบมีอยู่3สายนะคะก็อย่างเช่นแม่น้ำป่าสักนะคะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางทิศตะวันตกและก็ทิศใต้ และมีแม่น้ำลพบุรีเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือนะคะซึ่งเดิมทีบริเวณนี้ไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะนะคะนักเรียนแต่ว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรงดำริให้ขุดคูนะคะเชื่อมแม่น้ำทั้ง3สายเพื่อให้เป็นปราการธรรมชาติป้องกันข้าศึกนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็สภาพภูมิอากาศของอาณาจักรอยุธยานะคะ อาจจะตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะมีลมมรสุมพัดผ่านนะคะ ซึ่งอันนี้เองค่ะทำให้มีฝนตกชุกนะคะส่งผลให้มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ อยุธยาก็เลยมีแหล่งข้าวแหล่งน้ำนะคะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ใครๆก็เลยอยากจะเข้าไปอยู่นะคะอยากต่างชาติหมายปองมากเลยนะคะนักเรียน มีการตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นทางเดินเรือระหว่างอินเดียกับจีนด้วยนะคะ ซึ่งอาณาจักรอยุธยาจึงได้ประโยชน์จากการค้าขายแล้วก็ได้รับอารยธรรมจากจีนและอินเดียเข้ามานะคะเป็นอิทธิพลต่อ ชนอยุธยาและชาวไทยถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะในรูปของเราจะมีเรือสำเภานะคะมาจากจีนนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การค้าขายและเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะคะนักเรียน ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อยุธยาเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากเลยอย่างเช่นมีผักมีผลไม้นะคะมีปลาน้ำจืดนะคะและ ปลาทะเลนะคะยังนอกจากนั้นก็ยังมีแร่ธาตุนะมีไม้หายาก ซึ่งเป็นที่ต้องการของพ่อค้าต่างชาติมากเลย ไม้หายากเนี่ยอย่างเช่นมีไม้กฤษณานะคะซึ่งสมัยนั้นนะคะก็หายากจริงๆแล้วก็ ก็จะมีการซื้อขายซึ่งเป็นไม้หอมนะคะนักเรียน และนอกจากนั้นก็ยังมีไม้สักทองนะคะ ซึ่งเป็นที่หมายปองของ ชาวตะวันตกมากเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะที่ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นในอยุธยาเนี่ยจึงนะคะเป็นสิ่งที่ เกิดจาก พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์นะคะทำให้อยุธยาเนี่ยรอดพ้นจากภัยคุกคามภายนอกได้นะคะตั้ง ประมาณ400กว่าปีนะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้จักอยุธยานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีบทเรียนให้นักเรียนเพียงแค่นี้แต่ก่อนจบนะคะบทเรียนนะคะครูขอฝากนะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะเดี๋ยวครูจะมีลิงก์แบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนติดตามนะคะศึกษาหาความรู้นะคะแล้วคนไหนไม่เข้าใจก็สอบถามครูใน LINE หรือว่าใน Facebook ได้นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบกันสอนเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ